โรงเรียนเซนต์แมรี่สุรินทร์ ตั้งอยู่เลขที่ 62 หมู่ 1 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแสลงพันธ์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ 15 ไร่ เปิดสอนตั้งแต่เตรียมอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ระยะเวลา 27 ปี สีประจำโรงเรียน คือสีม่วงขาว บริหารงานโดยนักบวชในศาสนาคริสต์ ปัจจุบันบริหารงานโดย พระสังฆราชสเตเฟน บุญเลิศพรหมเสนา ประมุขแห่งสังฆมณฑลอุบลราชธานี บาทหลวงสุพจน์สายเสมาผู้จัดการ ซิสเตอร์นิตยาแห้วตนะผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีผู้บริหาร2คน ครูบุคลากรจำนวน 17 คน พนักงาน 5 คน นักเรียนจำนวน 235 คน ปัจจุบัน โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการศึกษา ภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ว่า วินัยดี มีคุณธรรม นำปัญญา พัฒนาชีวิต เอกลักษณ์โรงเรียนที่ว่า โรงเรียนคุณธรรมวิถีคริสต์ อัตลักษณ์คือ รักซื่อสัตย์กตัญญู อยู่อย่างพอเพียง นอกจากนั้น โรงเรียนยังได้บริหารจัดการศึกษาที่เน้นความสุข และความเป็นธรรมชาติสมวัย โรงเรียนเซนต์แมรี่สุรินทร์มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถและศักยภาพในทุกๆด้าน มีการจัดการสอนรูปแบบ Active Learning ซึ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์การเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ อีกทั้งสอนให้นักเรียนเป็นคนดีและคนเก่งออกสู่สังคมต่อไป ด้านสภาพแวดล้อม มีภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน สะอาด บรรยากาศกว้างขวาง ทุกพื้นที่ได้รับการออกแบบและดูแลให้มีความสะอาด และปลอดภัยอยู่เสมอ ครูผู้สอนใช้สื่อเทคโนโลยีได้ทันสมัย มีการส่งเสริมให้มีนิสัยรักการอ่าน การเรียนการสอนดนตรี การฝึกทักษะว่ายน้ำกับโค้ชมืออาชีพ ซึ่งช่วยส่งเสริมให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียนเป็นอย่างดี จากทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ส่งผลให้โรงเรียนเซนต์แมรี่สุรินทร์จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ได้รับการยอมรับ และได้รับความร่วมมือด้วยดีจากนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ที่เกี่ยวข้องด้วยดีเสมอมา
ทุกสถานทุกเวลาพาสุขเอ่ย